ก็กราบสวัสดีนะครับผมสวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะฮะ ก็วันนี้ ออกหมายเช่นเคยนะครับผมตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงนะครับ <laughs> เกือบเที่ยงนะครับผม จะพามาตีปลาช่อนอีกเช่นเคยนะครับผม ก็จะมาซ้ำกับหมายนี้นะครับ นี่ หมายเมื่อคลิปที่แล้วที่ว่า ผมได้ไป4 แต้มนะกับตรงนี้นะแต่มาวันนี้น้ำลงเยอะมากครับ ก็มาดูกันครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะครับผมกับช่วงบ่ายนะ นี่ก็เกือบเที่ยงนะครับผม โอเคครับไปติดตามรับชมกันเลยครับว่ามีผลงานหรือเปล่านะฮะ ไปครับลุยกันครับ เดี๋ยวลองตรงนี้ดูก่อนนะแล้วก็ ถ้ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็แต่จะเลาะตีไปเรื่อยๆครับผม ไปครับ น้ำลงเยอะครับ เนี่ยตอนแรกมันขึ้นมาตรงนี้นะนี่มันลงมานู่นแล้วหญ้าเริ่มโผล่เยอะแล้วนะ ไปลองดูมีตัวขยับอยู่นะ นะครับลองดูครับลมก็ค่อนข้างแรงอีกแล้ว ช่วงนี้ลมแรงนะ วันนั้นมันกัดใหญ่มากเลยนะครับ กัดอยู่ตรงนี้แหละ แล้วมันก็ไม่กัดอีกเลยนะ ไม่รู้ปลาอะไร กัดยังใหญ่ครับแต่กัดไม่โดนนะแล้วก็ไม่ซ้ำด้วย ปลาอะไรมาลอยละ ปลานิลหรือปลาช่อนวะ ปลาช่อนเลย ไม่น่าใช่แล้วมั้ง ลากเหยื่อผ่านหน้าไม่เอาเลย เป็นปลานิล หรือเปล่า หายไปเลย ไม่ใช่ช่อน ไปย้ายที่ ไม่กัด เป็นไปได้ยังไงไม่มีตัวกัด เป็นไปได้ยังไงไม่มีตัวกัดหลุดไหมโอ้หลุด โอ้ อะไรวะ โอ้กระเด็นกระโดนเลยไม่โดนเบ็ดนะ ลอยขึ้นมาเลย จัดโคตรโหดอะตัวนี้นะ น่าจะมีไซส์ป๊อกนะแต่ไซส์สวยอยู่ครับ เดี๋ยวนะ เต็มปากเลยนะเมื่อกี้นี้ กัดใกล้ๆเลยนะ ตอนแรกผมตีไปแล้วนะตรงเนี้ยแล้วผมวัดหลุดไปนะครับ นี่ก็มาตีใหม่ ก็คือผมเดินไปตีข้างในแล้วก็เดินออกมาข้างนอก มันไม่กัดนะ ใช้พอได้ครับ ปลาเกลือนะประมาณขีดปลายขีดสองขีดได้นะประมาณนั้น สุดยอดมากครับผม ร้อน โอเคครับ แต้มแรกนะมาแล้ว สุดยอดครับผม ก็ได้ตรงนี้แหละครับ อันนี้มันคือ ตามมากัดใกล้ๆเลยนะ ตอนแรกมุมเนี้ยผมวัดแล้วมันหลุด มันลอยมาแล้วมันหลุดนะ ตามมากัดใกล้ๆเลยนะ เก็บครับผม ทำอาหาร สุดยอดมากครับผม ไปเดี๋ยวตามต่อนะ ร้อนด้วยนะฮะ กัดยากนะ กัดยากจริงๆ โอ้โห ลม เปลี่ยนที่เปลี่ยนทาง ลมเปลี่ยนทิศนะ มันมีคนเข้ามาตีเราอะไรนะ มันไม่น่าจะมีนะ อาจจะมีก็ได้ ใช่ไหม เราก็ไม่ได้มาบ่อย นี่ไง หายแล้ว เส้นสอง แต่ไม่ใหญ่หรอกแต่ก็เป็นแต้มนะครับไซส์ไม่ใหญ่ สวยอยู่ โอ้ พอได้เต็มปากเลย มันต้องมีบ้างสินะ ตัวเล็กๆก็เต็มปากฮะ ใช้ประมาณ2 ขีด พอจะได้ปลาแต่ละตัวนี้ก็ยากเหมือนกันนะ แต่นี้ก็ช่วงเที่ยงนะครับเนี่ยไม่บ่ายแล้วเหรอครับ นะ มาแล้ว แต้มที่สองนะครับผม แต่เป็นเหยื่อ ของผมตัวเดิมนะ เต็มปากครับ เหยื่อทำเองใช้เองนะครับผม ก็พอได้หากินได้นะครับผม โอเคครับ แต้มที่สองนะ ถึงจะตัวเล็กแต่ก็อ้วนนะครับผม โอเคเลยนะฮะสองแต้มนะ โอเคครับ ยอดมากครับผม จะลุยต่อนะครับ ต้องมีอีกนะตี เล้าไปเล้ามานะหมายมันได้นะครับนะแต่ว่าคลื่นมันแรงลมมันแรงนะ โอเคครับไปเดี๋ยวลุยต่อ นะครับ อันนี้ก็จบกันไปที่สองแต้มนะฮะ <coughs> ก็พอได้กับข้าวนะครับผม พอดีเขามาตัดไม้นะมันก็เลยเสียงดังนะครับ <coughs> ก็เป็นเจ้าของนะครับ ก็ หยุดได้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับวันนี้ก็ปลา ถามว่ากัดดีมันก็กัดดีอยู่นะเพราะ ผมวัดไม่โดนแล้วก็เหมือนมันกัดคายอะไรทำนองนี้แหละครับเพราะมันไม่โดนเบ็ดอะมันกัดนี่มันเหมือนกระโดนนะ แต่พอวัดมาไม่ติดนะครับ ก็ <coughs> วัดกระเด็นกระดอนมั่งก็มีนะครับผมก็จัดไป สองแต้มนะที่ได้มาก็พอได้ทำอาหารนะครับก็ สำหรับวันนี้น้าเอ็กซ์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน นะ ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้าเอ็กซ์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเอาละครับ สวัสดีครับ